สวัสดีครับ น้องหนุนนะครับ คลิปใหม่ล่าสุดอัดวันที่ 12 ธันวาคม 2557 นะครับ ตอนนี้ น้องหนุน 22 วันแล้วครับ นะครับ เมื่อกี้คุณพ่อเพิ่ง แคะขี้มูกให้โอ้ยหนุนจมูกโล่งสบายเลย นะครับ หนุนฟึดฟัดมา 2-3 วันแล้วครับ นะครับ คิดถึงหนุนกันไหมครับ นะ ยังไงก็ หนุนกวนแม่นิดหน่อยนะครับ 2-3 วันมานี่หนุนไม่ค่อยนอน นอนชั่วโมงนึงแล้วก็ตื่นขึ้นมา ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน สงสัยงอนคุณพ่อ พ่อทิ้งคุณแม่ไปทำงานเนาะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับ ก็ติดตามชมหนุนเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวคุณพ่อเขาคงจะ อัพหนุนลงเรื่อยๆละครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ